หูฟังทรง Open Ear ที่เราว่าเสียงดีที่สุดณตอนนี้ Bose Ultra Open Earbuds จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ สวัสดีครับผมกุ๊กจาก
สวัสดีครับ
สี่สองห้า Audio ครับ
ผมเช็คจาก สี่สองห้า Audio ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังไร้สายแบบ Open Ear ตัวแรกจาก Bose นะครับ นั่นก็คือ Bose Ultra Open Earbuds นะครับ
Earbud
จะเป็นยังไง มันจะเหมาะกับใครนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แต่ก่อนเราจะไปรับชมเจ้า Bose Ultra Open Earbuds ตัวนี้นะครับ ผมรบกวนเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิว หูฟังดีๆจากเรา สี่สองห้า Degree ครับ โอเคครับ เราขอเริ่มจากการ unboxing ก่อนเลยนะครับ กล่องแพ็กเกจของ Bose Ultra Open เนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบแถมมากับกล่องบ้างนะครับแล้วก็เปิดออกมาอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็จะเป็นถาดใส่
หูฟังอยู่
หูฟังนะครับซึ่งหูฟังมันจะอยู่อย่างนี้ พอเราเอาหูฟังออกมาแล้วนะครับ ก็ยกถาดนี้ขึ้นมา เราก็จะพบกับ
สายชาร์จ
สายชาร์จเป็นแบบ ยู เอสบี
Type C
ซีนะครับ
ครับ
แถมมาให้
แล้วก็มีพวกคู่มือนะ
คู่มือการใช้งาน
ซึ่งเราก็ไม่ค่อยเปิดใช้ใช้ดูกันหรอก
ก็มีเปิดบ้างนิดนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าดูละเอียดขนาดนั้นนะครับ
เออมีเปิดบ้างใช่ อ่ะ
แล้วก็มีวิธีการใช้งานสกรีนมาตรงกล่องด้วย
อืม
ซึ่งสมราคาแพ็กเกจดูดี
ใช่ ครับ
มากๆเลยนะครับ ควรค่าแต่การแก่การแบบว่าเก็บไว้ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ unboxing ซึ่ง
อืม
หูฟัง Open มันก็แบบไม่ต้องมีจุกหูฟังเหมือนพวกหูฟังทรง in ear ใช่ไหมเขาก็เลยแบบอ่าแถมมาแค่นี้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ โอเคเรามา
พาเพื่อนๆไปดูหูฟังกันต่อเลย
นี่คือหูฟัง Bose Ultra Open Earbuds นะครับนี่ดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะขอเริ่มจากกล่องชาร์จก่อนละกัน
ครับ อืม
กล่องชาร์จเนี่ยมาขนาดแบบเล็กมากใช่ไหม
ทรงมันคล้ายๆรุ่นนี้เนี่ยพี่ไอ้ คิว ซี อ่ะ
รู้สึกว่ามันจะแบบมีความแบบพกพาง่ายกว่าตัวพวกรุ่นคิว
ง่ายกว่าง่ายกว่า
ซี ด้วย เพราะว่าเขาออกออกดีไซน์กล่องชาร์จมาได้มีขนาดค่อนข้างเล็ก แล้วก็ค่อนข้าง
ใช่
compact มากๆนะครับ
ใช่ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ Bose อย่างนี้ แล้วก็มีไฟบอกสถานะกล่องชาร์จนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นปุ่ม pairing นะครับ พวกพวกหูฟังแบบสมัยใหม่นี้ก็เริ่มแบบทำปุ่ม pairing มาให้ เราเปิดฝาปุ๊บกดค้างปุ๊บ แล้วก็เปิดบลูทูธแล้ว คราวนี้มาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับ หูฟังเอ่อ Bose Ultra Open เนี่ยเขาดีไซน์มาเป็นแบบ Clip on
อือหือ
แบบเหน็บหู
ครับเอาจริงนะ
มันจะได้ อ่ะใส่ด้วย
รุ่นเนี้ยคือเวลาใส่อ่ะมันจะค่อนข้างงงหน่อยในตอนที่แบบผมเปิดใช้งานครั้งแรกอ่ะก็เวลาใส่อ่ะผมส่วนใหญ่มันก็จะแบบเอาตรงส่วนตรงเนี้ยเข้าไปในหูก่อน
อ่าตรงนี้มันเป็นส่วนลำโพงเนาะ
แล้ว ใช่แล้วเราค่อยง้างไอ้ตรงที่หนีบติ่งหูด้านหลังเนี่ยค่อยง้างไปหนีบทีหลัง
อ่า อืม
มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ ใส่ไปตอนแรกๆนะอาจจะต้องแบบใช้สองมือ
อืม
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราชินแล้วจริงๆเราใส่มือเดียวได้เลยนะแบบง้างเออ
อ่า อ่ะทำให้ดูอ่ะ นี่
เออ
เรียบร้อย
เออใช่
อันนี้มือเดียว
คือดีไซน์มันมันจะค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรแหวกแนวหน่อยคือเราไม่เคยเห็นดีไซน์แบบหูฟังที่มันเป็น
อ่ะ
Open Ear ลักษณะแบบอย่างนี้เนาะ
ตรงที่เราหนีบไว้ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นปุ่มแบบมัลติมีเดียไว้ควบคุมเพลงกดรับสายวางสายอะไรเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ใช่
ตอนที่เราแบบเอ่อเหน็บหูไว้ใช่ไหมเราก็กดกึ๊บอันนี้เอาไว้แบบควบคุมฟังก์ชันต่างๆ
อืมอืม อ่าเปิดอีกแล้ว
ของหูฟังอ่ะโทษ
<laughs> เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมไม่เป็นระบบทัชซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดมันเป็นทัชอ่ะมันอาจจะเล็งยากนะถ้าเป็นหูฟังทรงอย่างเงี้ยข้อดีของมันนะที่เป็นปุ่มกดอ่ะ
อ่ะ อืม
มันแค่เอามือไปจับแล้วก็กด
เนี่ยมือมันจับทำเงี้ยกดง่ายด้วย
แล้วมันผมรู้สึกสะดวกมากเลยใช่ควบคุมง่ายมาก
ใช่เห็นด้วยก็ดีไซน์ของหูฟังก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็มันจะมีส่วนของลำโพงมีส่วนของไอ้ตรงนี้เป็นซิลิโคนเนาะเอาไว้แบบง้างแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแม่เหล็ก
อืม ใช่ จริงๆวัสดุเขาตรงนี้มันน่าจะเป็นพลาสติกแหละแต่ผมว่าเป็นพลาสติกแบบที่แข็งแรงอ่ะ
โดยดีไซน์แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับง่ายๆนะครับ
ประมาณนี้ เออแล้วตรงนี้ที่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือพวกเรื่องแม่เหล็กดูด
อ่ะ
มันค่อนข้างแบบดูดแบบแป๊ะอย่างนี้เลยอ่ะมันคือไม่หล่นแบบง่าย
อ๋อดูดแน่น ใช่ เวลาแบบว่าแบบว่าเวลาเอาหูฟังเก็บเข้ากล่องเนี่ยคือแบบปุ๊บอย่างนี้เลยอืมเก็บง่ายด้วยใช่ก็ในส่วนของดีไซน์กล่องชาร์จและหูฟังก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราพาเราพาทุกท่านไปดูสเปคของเจ้า
ๆอือฮึ ใช่เห็นป่ะดูเสียงนี่โคตรแน่นเลย
Bose Ultra Earbuds ว่ามีอะไรมีฟีเจอร์ไหนที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยครับต่อไปมาดูในส่วนของสเปคการใช้งานและฟีเจอร์ต่างๆของ Bose Ultra Open Earbuds ตัวนี้กันบ้างนะครับมีอะไรกันบ้างคุณเช็ค
อืม ครับผม ก็ขอเริ่มที่เริ่มการเชื่อมต่อก่อนเลยนะครับก็รุ่นนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน
อ่ะ
ห้าจุดสาม แล้วก็มีการแบบรองรับพวก
อืม
Snapdragon Sound แล้วรายละเอียดเสียงเนี่ยก็จะแบบเข้มข้นยิ่งขึ้นประมาณนั้นแล้วก็พวกแบตเตอรี่หูฟังเนี่ยอยู่ที่ครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณแบบเจ็ดชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นถ้าแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เปิดโหมด
อ่ะ อ่ะ
Immersive Sound อะไรอย่างเงี้ยนะชาร์จกับกล่องได้เพิ่มอยู่ประมาณสิบเก้าทั้งหมดอะประมาณยี่สิบห้าชั่วโมงราวๆนั้นรุ่นนี้รองรับโหมดเสียงที่เป็น Immersive Sound Audio ด้วยก็เดี๋ยวเราจะพาลงลึกกันอีกทีหนึ่งมาพร้อม
อืม
ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับแล้ว
อ่าแล้วกันกันเหงื่อพวกตอนใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้
ใช่ ครับแล้วก็เรื่องไมโครโฟนนะครับก็มาพร้อมไมค์สำหรับคุยโทรศัพท์ในตัวนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเรื่องการเชื่อมต่อยังสามารถใช้กับคู่กับแอป
อ่ะ
Bose
อืม
ได้ด้วยก็สำหรับปรับเสียง อี คิว หรือว่าปรับโหมดการใช้งานต่างๆก็ควบคุมได้ทั้งหมดเลย
อืมซึ่ง ใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันของ
อืม
Bose
อืม
นะครับ
ก็สเปคหูฟังตัวนี้ก็ประมาณนี้
ต่อไปเนี่ยสเปคมันจะเป็นมันเจ๋งขนาดนี้แล้วแล้วเดี๋ยวไปฟังประสบการณ์การใช้งานของเราสองคนว่าเอ่อจะกับเจ้า
อืม อืม
Bose เอ่อ Ultra Open เนี่ยเราชอบอะไรในตัวนี้บ้าง
อืม ครับ
ไปดูกันเลยครับโอเคครับมาถึงช่วงประสบการณ์การใช้งานของเราสองคนกับเจ้า
อืม
Bose Ultra Open Earbuds แล้วนะครับขอเริ่มที่การสวมใส่ก่อนเลยนะครับ
Open Earbud อือฮึ สำหรับผมเรื่องการสวมใส่ผมรู้สึกเอาแว็บแรกเลยนะ
อืม
หูฟังทรงแบบนี้มันจะใส่แล้วเข้าหูแล้วเสียงมันจะดีได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยได้ลองใช้งานจริงๆอ่ะครั้งแรกก็ยังงงอยู่
อืม
คือแม้กระทั่งแบบใส่หูไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้เปิดเสียงอ่ะ
อืม
คือมันยังงงอยู่ว่าเฮ้ยเสียงมันจะออกมาแบบไหนวะมันจะประมาณไหนเออ
ยังไงอะไรเงี้ยมิติมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
แต่พอแบบลองต่อโทรศัพท์ปุ๊บลองเปิดเพลงฟังปุ๊บอ่ะมันมันคือแบบทุกคำถามที่เคยอยู่ใน
อืม
ในหัว มันเหมือนมันมันหายไปเลยเว้ยก็คือเรื่องการสวมใส่ของผมนะถ้าเพื่อนๆแบบสงสัยว่ามันจะสวมใส่สบายไหมอะไรเงี้ยผมบอกว่าสบายแรกๆมันอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีอะไรมาหนีบอยู่ที่ติ่งหูใช่ป่ะ
อืม อ่า
ผมใช้ไปแบบเป็นชั่วโมงหรือเออใช้ไปเรื่อยๆก็ไม่ได้รู้สึกนะ
ไปใช้แบบไปเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยมัน ชินไปเลยมันจะรู้สึกชินไปเลย
ใช่มันชิน มันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมลืมด้วยซ้ำว่าผมใส่อยู่ที่หูแต่ว่าผมอะเคยมีถามแบบพวกรุ่นน้องที่เขาแบบเอาไปใช้ในออฟฟิศอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
บางคนเขาสวมแว่นอย่างเงี้ยถ้าเป็นหูฟังทรง Open Ear ที่เป็นรุ่นอื่นๆที่แบบเป็นคล้องหูอ่ะ
อ่า
อันนั้นน่ะเขาจะไม่ชอบ
บางคนเขาใส่แล้วมันติดขาแว่น
ใช่น้องตากล้องเราไว้แหละเออเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยเขาชอบใส่มากคือแบบมันไม่มารบกวนขาแว่นหรืออะไร
นะ ทุกคนอาจจะสงสัยแล้วว่าไอ้แบบ clip-on เนี่ยใส่ไปนานๆแล้วอ่ะมันจะรู้สึกเจ็บไหม
อืม
สำหรับผมอ่ะเคยใส่ยิงยาวทั้งวันอ่ะไม่เจ็บแม่เหล็กมันเหมือนจะแบบดูดแรงแต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นมันอยู่ในระดับที่แบบมันพอดีแบบพอดีลงตัวมากๆนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกว่าหูฟังมันหนักด้วย
อือฮึ อ่าฮะ
เรื่องของการสวมใส่นะพวกผมว่าพวกเราสองคนอ่ะชอบมาก
ใช่
ใส่สบายใส่เดินไปไหนอ่ะอาจจะมีความรู้สึกที่แบบกลัวมันจะหลุดบ้างอะไรเงี้ยแต่มันไม่หลุดนะเออมันแค่แบบมันรู้สึกแบบเหมือนแทบจะเหมือนแบบไม่ได้ใส่หูฟังอยู่ที่ที่หูอะก็อาจจะมีเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าถ้ามันใส่สบายขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าเอาไปใส่ออกกำลังกายอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ผมก็ได้เอาเคยเอาไอ้
แต่มันก็ไม่หลุด เออก็จะ ครับ
Bose Ultra Open ตัวเนี้ยไปใส่วิ่งในฟิตเนสนะครับก็ตอนวิ่งเนี่ยตอนที่แบบยังเหงื่อไม่ออกแบบเยอะมากพอ
อืม อืม
ใส่วิ่งได้ปกติแล้วใส่วิ่งได้ดีด้วย
อืม ไม่หลุดเนอะไม่หลุด
ใช่ไม่หลุดแล้วก็ที่สำคัญคือสายวิ่งทั้งหลายนะครับอาจจะประสบปัญหาที่แบบใส่พวกหูฟังเอ่อ earbud กับ in-ear แล้วเวลาวิ่งแล้วเสียงสะท้อนมันขึ้นหัวอะไรเงี้ยใส่
in-ear
Open ตัวนี้นะครับจบเหมือนไม่ได้ใส่หูฟังเลยเวลาวิ่งไม่มีเสียงสะท้อนเลย
จบ อืม
ก็คือด้วยความที่มันแบบว่าไอตัวดีไซน์ของมันอ่ะมันจะแบบว่าเป็นแบบง้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หนีบหูใช่ไหมพอเราแบบมีเริ่มมีเหงื่อไหลมาตามหูแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเหงื่อมันจะแบบมีมาเกาะๆอยู่ตรงเนี้ยมีมีเหงื่อแบบอยู่อย่างงี้ป่ะเออมันจะรู้สึกแฉะๆก็ยังใส่วิ่งต่อไปได้นะก็ยังไม่หลุดนะครับใช่มันแค่แบบ
แบบแฉะๆอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อคือแค่แค่รำคาญนิดๆอ่า
ใช่แต่ว่าก็แก้ไขได้ด้วยการที่แบบว่าเอ่อถอดง้างมันออกมานิดนึงแล้วก็เช็ดแล้วก็ใส่มันกลับไปใหม่ก็ได้
นึกว่าแก้ไขด้วยการถอดแล้วเก็บ
<laughs> ไม่ใช่สิเออแต่แต่ว่าเรื่องสวมใส่ออกกำลังกายอ่ะ
<laughs> อ่า โอเค ก็คือใส่ได้เลยปกติ
สามใช้ใช่ใส่วิ่งในฟิตเนสก็ได้นะครับ แล้วก็ยิ่งเอาไปวิ่งข้างนอก
อืม
ก็ยิ่งทำได้ดีเลย เพราะว่าเป็น open แล้ว ไม่ต้องไอ้นี่เราก็ยังสามารถที่จะระวังเสียงรอบข้างขณะวิ่งออกกำลังกายได้อยู่
อือฮึ
ในเรื่องของการสวมใส่พวกเราให้เต็มสิบเลยครับ
ใช่
ดีมาก ต่อไปเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ว่าเสถียรหรือไม่เสถียรนะครับใส่ในออฟฟิศหรือไปใส่เที่ยวเดินห้างอะไรเงี้ยจะมีเจอสัญญาณกระตรงกระตุกไหมนะครับอ่ะเจอไหม
อือฮึ อืม ของผมเท่าที่ผมเอาไปลองใช้อ่ะผมส่วนใหญ่จะใช้ที่ออฟฟิศแล้วก็กลับไปใช้ที่บ้านแล้วก็ใช้ตอนแบบขับรถคือไม่มีหูฟังรุ่นไหนเลยเว้ยที่ผมชอบใส่ขับรถ
เออ อืม
แต่ผมชอบใส่หูฟัง Open Ear ตอนขับรถ
อืม
เพราะว่ามันแบบได้ยินเสียงรอบข้างเออแล้วเรื่องการเชื่อมต่อที่พี่ถามเมื่อกี้มันเสถียรไหม
ใช่
ผมเท่าที่ผมไปลองอะจากตอนขับรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปกตินะ
ขับเร็วๆขับเร็วๆอันนี้มีมีสัญญาณแกว่งไหมแบบว่าผ่านแบบ area ที่มันแบบมีสัญญาณไร้สายแบบเยอะๆหน่อย
เอาจริงๆอันนั้นก็ไม่รู้แต่ว่าผมไม่เคยเจอ
ตั้งแต่ใช้มาก็คือยังไม่ไม่เจอสัญญาณกระตุก
อืมผมไม่เจอกระตุกเลยแล้วก็ที่ออฟฟิศอะถึงเนี่ยออฟฟิศเราอะพวกสัญญาณ
อืม อืม
Wi-Fi หรืออะไรอย่างเงี้ยเพียบ
เพียบ เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์เพียบ
แต่ผมก็ใช้ว่าปกติมากเลยนะของพี่กุ๊กอะเอาไปใช้ที่ไหนมาบ้าง
อ่าของเราแบบว่าจะประสบการณ์อาจจะแบบแตกต่างเล็กน้อยของเราเจอกระตุกแต่เท่าที่ใช้มาเจอมาเจอครั้งสองครั้ง
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบใส่หูฟังแบบหลายที่ใส่ในบ้านในคอนโดอะไรเงี้ยจะใส่อยู่บนรถไฟฟ้าแล้วก็เอ่ออยู่แล้วก็เคยแบบเอาไปใส่เดินห้างด้วยมีเจอแบบกระตุกนิดเดียวอ่ะแบบกระตุกปกติของหูฟังไร้สายบลูทูธอะไรเงี้ยที่มันแบบอาจจะแบบสัญญาณมันชนกันได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้งานได้ต่อเนื่องดีนะครับในเรื่องของเอ่อการเชื่อมต่อเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีมากครับผมสำหรับ
อ๋อ อืม อืม ครับ
Bose Ultra Open Earbuds เรื่องการเชื่อมต่อให้คะแนนเหรออ่ะให้ให้สักประมาณมีเจอกระตุกบ้างก็ประมาณให้เก้าแล้วกัน
ถ้าของผมอะผมก็ให้สิบเลยว่าผมไม่เจออ๋อผมขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งมันมีเรื่องพอเรื่องการเชื่อมต่อผมนึกถึงเรื่องแอปพลิเคชันของมัน
จริงให้ โอ้โอเค
เออเพราะว่าตัวเนี้ยมันมาพร้อมพวกหูฟัง Bose หรือว่าลำโพงมันสามารถเชื่อมต่อกับแอปของเขาได้พวกเรื่องแอปเนี่ยมันสามารถควบคุมได้แทบทุกโหมดเลย
อ่า
แล้วก็เรื่องดูสถานะเช็คข้อมูลหูฟังต่างๆเช็คแบตว่าเหลือเท่าไหร่กล่องชาร์จเหลือเท่าไหร่อยู่ในโหมดการใช้งานไหน
อ่า อืม
จะปรับไปโหมดไหนหรือจะปรับ custom mode เองอ่ะมันก็ทำได้นะเรื่องปรับเสียงมี
มีปรับ อีคิวไหม อ่า
ก็ปกติเลยเบสกลางแหลม
เบสกลางแหลมปรับง่ายเนาะปรับง่ายมัน
อืมปรับง่ายมันมันแค่แบบขึ้นลง
ใครได้ไปก็เอาไปลองปรับเล่นได้นะครับไม่ต้องเรียนรู้เยอะแต่ว่าในเรื่องของการใช้เอ่อการใช้งานเรื่องการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับก็คือแบบใช้งานได้ต่อเนื่องมีเสถียรภาพดีนะครับ
อือฮึ อ่า ครับ
ผมให้เก้าคะแนนเต็มสิบคนคุณเช่น
ผมให้สิบเลย
อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับ
ต่อไปเป็นในส่วนประสบการณ์ในด้านของการใช้งานพวกคุยโทรศัพท์ไหม
อ่ะ
อันนี้ต้องต้องยอมรับตามตรงเลยว่าผิดหวัง
อืม
นิดนึงมันเป็นหูฟังระดับแบบหมื่นอ่ะมันควรจะเป็นไมค์สนทนาที่เนียบ
อ่า อ่ามันควรที่
ผมคาดหวังว่ามันต้องเนียบมากๆเลยแต่ว่าเท่าที่ผมไปลองใช้งานจริงผมต้องบอกว่าเสียงแบบ
กลาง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 
กลางๆอ่ะคือแบบเออคือคือความเป็นธรรมชาติของเสียงผมอ่ะมันจะแบบ
กลาง
drop ลงนิดนึงพวกการดูดเสียงรบกวน ambient ต่างๆอ่ะ
อืม
มันยังดูดเข้ามาในไมโครโฟนเยอะอยู่ถ้า
อืม
คุยแบบ outdoor อ่ะ
อ่าคุยเอาดอเจอเสียงรถเสียงอะไรเยอะๆอะไรเงี้ย
เช่น ใช่ เดินคุยข้างถนนหน้าออฟฟิศเนี่ยตายแต่ว่าถ้าเกิดใช้ใน
อ่า
indoor อ่ะพวกแบบการนั่งประชุม meeting ปกติอะไรเงี้ย
โอ้
ผมว่าใช้ใช้ได้ปกตินะเออหมายถึงว่าก็คุยรู้เรื่องแหละแต่ว่าเสียงมันคงไม่ได้ธรรมชาติเหมือนการคุยแบบแนบหูหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่พี่เห็นเห็นด้วยไหมที่ผมพูด
อืม เห็นเห็นเห็นด้วยใกล้เคียงนะครับก็คือตั้งแต่
อืม
Bose ทำหูฟังมาเนี่ยยังไม่มีรุ่นไหนที่แบบเออไมค์เขาแบบทำได้แบบโดดเด่นไมค์เขาอยู่ในระดับที่กลางๆมากๆถ้าใส่คุยใน
ครับ
indoor ในที่เงียบในที่ส่วนตัวเงี้ยปลายสายฟังเสียงเราชัดเจนดีนะครับเออแต่พอเอาไปคุยข้างนอกเลยที่มันต้องเจอเสียงรถเสียงคนเยอะแยะอะไรเงี้ย ปลายสายจะได้ยินเสียงรบกวนเราขณะคุยแน่ๆ ด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบ open นะเนาะ
อืม
เออเวลาก็คือแบบถ้าเกิดว่าเสียงรอบตัวมันดังเกินไปเงี้ยมันจะส่งผลกระทบกับจากเสียงปลายสายที่แบบเราอาจจะแบบฟังลำบากนิดนึง
อ่าฮะใช่
แต่ก็ไม่ถึงกับฟังยากขนาดนั้น
ใช่
ในในส่วนของเรื่องของการใช้คุยโทรศัพท์ของ Bose Ultra Open เนี่ยเรามองว่ากลางๆละกัน
อืม อือฮึ
ถ้าเกิดว่าเต็ม สิบ ผมให้สัก หก
เอ้ยตรงตรงกันเลย
อ่านั่นแหละประมาณหก
ผมก็คิดคะแนนไว้ประมาณนั้นเลย
ใจดีหน่อยก็ หกจุดห้า หก หก เจ็ด อะไรเงี้ยอืมก็สรุปแล้วก็คือการคุยโทรศัพท์ของ
<laughs>
Bose Ultra Open เนี่ยก็อยู่ในระดับที่กลางใช้คุยได้ แต่ก็ไม่โดดเด่นมาก
ครับ
ครับอ่ะที่เราบอกว่าไมค์มันกลางมากๆ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
ผมมีคลิป test เสียงไมค์ของ Bose Ultra Open Earbuds ให้ทุกท่านได้รับชมกันไปดูกันเลยครับ ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ Bose Ultra Open Earbuds นะครับในสถานที่ที่เงียบนะครับแบบไม่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ครับฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ Bose Ultra Open Earbuds นะครับในแบบที่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ครับพอมาในส่วนของเรื่องเอ่อการใช้ดูหนังและเล่นเกมกันบ้าง
เท่าที่ผมลองไปใช้มันก็ปกติเลยพี่คือหูฟังแบบระดับหมื่นน่ะก็เดี๋ยวนี้เรื่องบลูทูธมันก็เป็นเวอร์ชันแบบ ห้าจุดสาม แล้ว
ใช่เริ่ม latency มันเริ่มน้อยลงกว่าพวกหูฟังยุคก่อนแล้วนะ
มันใช่ คือสำหรับผมผมมองว่าก็ผมใช้ปกติทั่วไปเลยใช้งานไม่ได้รู้สึกว่ามัน delay นะ
อ่า
ก็คือแบบพวกเสียงพูดอะไรเงี้ยคือแบบตรงปาก
ก็ตรงดีตรงภาพดีต่อบลูทูธอ่ะมันก็ยังมีค่า
อืม
latency อยู่แหละ
อืม
อืมยังไม่มีตัวไหนที่ไม่ delay เลยนะมันมีแบบมีแต่
ใช่
delay มากหรือว่า delay น้อยอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม ใช่
Bose Ultra Open ก็ในส่วนของเรื่องการดูหนังเนี่ยเสียงตรงภาพดีครับผมและยิ่งแบบใส่ในบ้านด้วยใครแบบไม่อยากใส่หูฟังแบบอุดหูอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากเปิดลำโพงด้วยก็
อืม เออ
Open ก็เป็นตัวที่ใส่ดูหนังแล้วก็ดูฟังพอดแคสต์ในบ้านได้
จบ เออ แล้วผมอาจจะมีเสริมเรื่องเล่นเกมนิดนึงผมไปเล่นเกมพวกต่อแบบเตอร์ติสอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าก็ฟังเสียงปกตินะแบบมันจะมีเสียงช่วงเอฟเฟกต์เวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรตัวตัวต่อมันกระจายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตรงปกติเลยนะผมก็ไม่ได้รู้ไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า กล่องวิ่งกระทบกัน อ๋ออ๋อ อืม อืม
ก็ใช้ปกติเล่นเกมได้
สำหรับคนที่เล่นแบบเล่นเกมเรียงเพชรเรียงเกม casual arcade ทั่วไปเนี่ยเล่นได้นะครับผมแต่ว่าในส่วนของเรื่องการดูหนังเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แบบเอ่อดูหนังแล้วต้องอยากได้แบบเสียงที่มันแบบ
เออ ใช่ อืม ก็คือเหรอ
มันเออใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบชอบใส่หูฟังดูหนังแล้วชอบย่านเบสเยอะๆอะเบสหนักๆอะ
อ่า ครับ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าตัวนี้ไม่มีเบสนะมันไม่ได้ให้ image ให้ความกระแทกกระทันได้เท่าพวก in-ear มันเหมาะกับคนที่แบบเอาไปดูหนังแล้วแบบไม่ไม่ต้องการแบบอรรถรสจากเสียงขนาดนั้น
ใช่
นะครับในเรื่องเรื่องของเสียงเนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราสองคนคิดว่าเป็นตัวจุดเด่นของหูหูฟังรุ่นนี้เลย
อ่าฮะ ใช่
pain point ของหูฟังทรง Open Ear สมัยนี้นะ
อืม pain point มันคือเรื่องเสียงเบส
อืม
มันมันเป็นตามลักษณะกายภาพของหูฟังอยู่แล้วเนอะที่มันไม่ได้ใส่
ใช่
อุดเข้าไปในรูหูอะและตอนแรกที่ผมคาดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นแต่พอเอาไปลองใส่ปุ๊บเปิดเพลงเท่านั้นแหละ
อืม ผิดคาด
แม่งแบบ
เบสแบบกระแทกมาก่อนเลย
เบสมาก่อนเลยเบสมาจนแบบงงอ่ะงงอ่ะ
<laughs> แล้วใช่แล้วเป็นเราไม่ใช่เราไม่ใช่เบสแบบมามาแต่ตัวนะแต่เป็นเบสที่แบบมีโทนมี character ที่มีความเป็น
ใช่
Bose สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเออเบสกับมิติเนี่ยมันก็ยังเป็นสไตล์ open แหละอะไรอาจจะให้แบบว่าให้อารมณ์แบบ
อืม
in-ear กับ earbud ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ขนาดนั้น
ถ้าเกิดว่าท่านอยากได้เบสจากหูฟังทรง open เนี่ยผมว่ารุ่นเนี้ยโคตรตอบโจทย์กับท่านเลยในขณะที่เบสก็ดีแล้วเสียงร้องก็ยังมาชัดนะครับผมแล้วก็ในขณะที่เสียงย่านสูงก็เก็บรายละเอียดพวก
ใช่
detail เสียงเล็กเสียงน้อยเนี่ยออกมาได้ครบแล้วก็มิติมันด้วยความที่มันเป็น
อืม
open อ่ะมันกว้างมาก
ผมชอบเสียงแหลมของ Bose อยู่แล้วนะคุณภาพมันละเอียดนะแต่ว่าความละเอียดของมันไม่ได้แบบสากหรือแสบหูหรือแบบเราฟังไปนานๆแล้วมันจะล้า
อ่า เป็นเป็นแหลมที่เป็นแหลมที่ฟังเหมือนจะคมแต่ไม่คมประมาณนั้นนะครับแล้วก็นี่อันนี้ที่เราเล่าไปให้ฟังนี่ก็คือเสียงเดิมๆนะแต่พอเปิด
อืม ใช่
Immersive Audio
โอ้ยอันนี้
แล้ว
จุดเด่นของตัวนี้เลย
Immersive Audio สำหรับใครที่ไม่รู้ก็คือมันเป็น Algorithm Effect อย่างหนึ่งที่เปิดแล้วเสียงจะเปลี่ยนไป
อืม
นะครับก็คือมิติเสียงเปลี่ยน
มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันกังวานแล้วก็มิติการฟังอ่ะมันจะรับรู้ถึงเหมือนอารมณ์แบบว่าวงดนตรีมันมาอยู่ข้างหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่พอมาอยู่ในหูฟังทรง Open อ่ะผมว่ามัน work มาก
ใช่
work ไม่แพ้กับ คิว ซี Ultra ของของเขาเลยนะครับซึ่งมันแบบเพิ่มประสบการณ์การฟังเพลงได้แบบดีมากฟังมันมากๆ
คิวซี อืม มันไม่ใช่แค่การฟังเพลงพี่มันก็เอาไปฟังเอาไปดูหนังได้ด้วย
อ่าดูหนังก็ใช้เปิดตอนดูหนังก็ได้นะก็คือมิติเสียงขนาดดูหนังก็จะยิ่งแบบ
เออ ใช่
ล้อมรอบหัวไปอีกกว้างไปอีกได้รสชาติยิ่งขึ้นไปอีกก็สรุปเลยครับเรื่องเสียงของ
ใช่ ใช่ เออ
Bose Ultra Open Earbuds เนี่ย
อืม
ผมให้เต็มสิบเลย
ผมให้เต็มสิบเหมือนกัน
อืมถ้าเกิดว่าให้สิบเอ็ดด้วยซ้ำเพราะว่าด้วยด้วยความที่แบบเออสิบเอ็ดบวกมาหนึ่งคะแนนเพราะว่าเป็น
อืม อืม
Bose fanboy อยู่แล้วอะไรเงี้ยชอบ
อ่า
Bose อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ของผมให้ให้ให้เกินมาอีกหนึ่งแต้มเพราะว่าผมไม่คาดคิดว่าไอ้หูฟังที่มันเป็นทรงเหมือนต่างหูอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะให้เสียงได้แบบเต็มหูขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็นี่ก็คือเป็นเรื่องเสียงที่เราชอบนั่นนั่นจะเป็นจุดที่เราชอบมากๆนะก็คือเรื่องเสียงของ Bose
อืม ชอบที่สุดของตัวเนี้ ย
Ultra Earbuds ใช่ก็อยากให้ลองก็คือเสียงมันดีจริงๆนะครับ
อืม สำหรับรุ่นเนี้ยพี่เอาไปฟังเพลงแนวไหนเป็นพิเศษไหม
คืออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อวยแต่ว่าเท่าที่ลองเปิดเพลงมาหลายๆแนวรู้สึกว่ามันมันฟังดีทุกแนวเลยอะแต่ถ้าเกิดจะให้เลือกให้เลือกแบบว่ามันโดดเด่นจริงผมว่ามัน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 ตอบโจทย์พวกพวกเพลงเครื่องสายเยอะ
อ๋อ อ๋อ
พวกคลาสสิกปะ
ใช่ถ้าเป็นเครื่องสายเยอะคลาสสิก
แจ๊ส อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ป๊อป อาร์ แอนด์ บี ก็ทำได้ดีนะครับผมแล้วก็ฟังฮิปฮอปเบสอาจจะไม่ได้แบบมากระแทกกระทันลูกใหญ่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ยังได้เบสยังได้ความแบบกระแทกกระทันแบบยังยังฟังแล้วยังโยกหัวได้
อืม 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 อืม
นะครับ
ถ้าสำหรับผมก็พวก mainstream ทั่วไปนี่แหละ
อืม
พวกป๊อปที่มีจังหวะพอมีจังหวะกระแทกกระทั้นอะไรหน่อยอย่างเงี้ยคือฟังดีหมดเลยแล้วก็พวกฮิปฮอปมีเอาไปฟังแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ได้โดนขนาดนั้นถ้าฟังฮิปฮอปจริงๆเนี่ยผมจะชอบไปฟังพวก in-ear มากกว่า
in-ear earbud ดีกว่า
มันให้ low ที่แบบแข็งแรงกว่า
ใช่
อืมประมาณนั้น
ยันต่ำนั่นเองก็ในส่วนของเรื่องเสียงก็จะประมาณนี้นะครับเสียงดีมาก
อืม
มาถึงช่วงสรุปสุดท้ายกันแล้วนะครับว่า ในความคิดเห็นของพวกเราแล้วเนี่ย ใครเป็นคนที่เหมาะกับเจ้า Bose
อืมตัว นี้
Ultra Open Earbud
ผมก็มองว่าใครที่แบบต้องการหาหูฟัง Open Ear ที่เสียงดีที่สุดตอนเนี้ย
อืม
ผมเนี่ยตัวนี้ไปเลย
อ่า เห็นด้วยเนี่ยตอนแรกก็จะ
ตอบโจทย์เนี่ยเนี่ยคือคำนี้เลย
คือแบบ ถ้าเกิดว่าใครแบบงบไม่จำกัด แล้วชอบ Bose แล้วแบบเอออยากฟังเพลง
อืม
แต่ว่าไม่ชอบใส่หูฟัง ไม่ชอบมีอะไรไว้ในหู แล้วอยากได้หูฟังทรง
ครับ
Open Ear ตัวไหนวะที่เสียงดีที่สุดนะในตลาดนะตอนนี้
ใช่
พวกเรามองว่า Bose Ultra Open Earbud เป็นหูฟัง Open ที่เสียงดีที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับ
ดีสิ อืม
ซึ่ง
อ๋อแล้วมันมีอีกอย่างนอกจากเรื่องเสียงคือใครที่ต้องการ Open Ear ที่ดีไซน์แหวกที่สุดอะดีไซน์แบบเหมือนใส่ปุ๊บแล้วเหมือนต่างหูมีความเท่มีความได้ไลฟ์สไตล์ที่
อ่า
ฉีกออกไปอะ
ใช่
ผมมองว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลย
เคยใส่ขึ้นรถไฟฟ้า
อืม
รู้สึกว่าตัวเองเท่มาก
เฮ้ยอันนี้คือรู้สึกเองหรือใครบอกอ๋อ
รู้สึกเอง ไม่มีใครมองหรอก ไม่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร
<laughs> เออ
<laughs> แต่ถ้าคน
เฮ้ยแต่เท่จริงเท่จริงเท่จริง
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดคนรู้อะว่ามันคือหูฟังอะเท่มาก แค่ใส่ก็เท่แล้ว ในความเท่ ความสวย ความดีไซน์ และความที่เสียงดีที่สุดในแก๊ง Open Ear ในตลาดนะ ตอนนี้ท่านก็ต้องแลกมาด้วยกับค่าตัวที่สูงถึง
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ
ก็เกิดว่าใครบอกว่าไม่พร้อมจ่ายเงินก้อนก็ทางเราก็มีบริการผ่อนด้วยไงเออมีผ่อนได้หกเดือนถ้าใครสนใจก็ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับสำหรับเจ้า
อ่า อ่าใช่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 
Bose Ultra Open Earbud ก็ไปกดสั่งซื้อได้ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้าดีกรี ดอท คอม นะครับ รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ
ของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ